อ่า มาดูกันนะคะ
ครับ
ตรงนี้เราก็ยังเป็นรวมๆมิตรยืนอยู่นะคะ ตอนนี้ยังไม่ทิ้งพระเอกของเรานะ ตอนนี้เราก็เอา เอส สี่สิบแปด รวมมาอยู่นะคะ เอส สี่สิบแปด
เอส สี่สิบแปด นี่คือพระเอกตลอดกาลจริงนะพี่เนาะ
ยังเป็นพระเอกอยู่
เอาไฮโซมาก
ทีนี้ เอ่อยังแอบมาอีกมานิเคียว
โอ้
มานิเคียว
โอ้มานิเคียวนี่พอแยกมาปลูกแบบนี้เขาโตนะพี่นะ
ดู
เขาสวยมาก
มานิเคียว อันนี้ยังไม่ได้พุนนะคะ ยังไม่ได้พุนลูกนะคะ
อืม
อันนี้พอดีเผลอไม่ได้ฉีดยานิดนึง มีรอยเพลี้ยไฟไถนะคะทำลายนะคะทำลาย
ครับ มีเหรอ
เพราะมันเนี่ยค่ะ เวลาเราฉีดยาเราต้องให้โดนใช่ไหมคะเห็นไหมคะมันแอบใช่ไหมเนี่ยดูดูดูเนี่ยเขาเขาเลียไว้แล้วเหลือเสียแล้วเสียเริ่มเสียหายแล้วนี่เราต้องมาพุนออกนะคะ
อ๋อข้างในนั้นมีรอย อืม ครับ
ทำไมความแรงของกระบอกฉีดยาเราต้องให้แรงนะคะ เพราะว่าเราจะฉีดยาให้โดนด้านขั้วข้างในด้วยเห็นไหมเนี่ยสำคัญเลยเห็นไหมคะเนี่ยเขาเผลอแป๊บเดียวเข้าข้างในเลยค่ะเขาเข้าข้างในเลยเขาแอบแอบเข้าในกลางช่อเรียกกลางช่อ
อืม
ข้างนอกเนี่ยดูสวยอยู่ยังพอดูภาพรวมได้อยู่
ครับ
แต่ทีนี้เขาแอบเข้าไปข้างใน ทีนี้ก็เป็นลักษณะนี้ พอเวลาเขาสุกอะค่ะ ผิวเขาจะตึง มันก็ทำให้องุ่นเราแตก
อ๋อ
ให้มันเสียหายได้
มีผลถึงองุ่นแตกอีก
มีผล อืม ตอนตอนที่เราสุกอะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ทีนี้เราต้องอย่าเผลอ อย่าเผลอเข้าแปลงบ่อยๆ แล้วคอยสังเกตนะคะ คอยสังเกตแปลง
ครับ
อันนี้ถ้าเรารู้ว่าของเราเป็นแล้วนะคะ เราต้องเพิ่มขนาดยาแล้ว เพิ่มขนาดยานะคะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเพลี้ยไฟเนี่ยเข้าไปแอบอยู่ในขั้วช่อเราแล้ว
ครับ
จากที่เราใช้สมมุติว่าในแค่หนึ่งช้อน เราก็ต้องเพิ่มเป็นสองช้อน
เพิ่มความแรงให้กับเขา
เพิ่มความแรงให้อีกเท่าตัวหนึ่ง ไม่ก็อีกเท่าตัวหนึ่งเลย เพราะว่าเราต้องรีบควบคุมโรคด่วนเลย เพราะว่าเขาเข้าไปแล้วนะคะ
ครับ
เนี่ย เวลาเราฉีดยาเห็นไหมพอช่อมันอะความแรงของกระบอกฉีดยาเนี่ยสำคัญเลยนะ
ครับ
ต้องให้มันฉีดเข้าไปในขั้วก้านด้วยเห็นไหมคะ อันนี้เราพุนช้าเนาะเราก็เราเวลาเราฉีดยาเราก็ต้องฉีดให้มันทั่วก้านช่อเนาะเห็นไหมคะ มีมีความเสียหายแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาพุนออกนะคะ
อืมมีความเสียหายแล้ว
อันไหนที่มันเป็นลูกเสียเดี๋ยวเราต้องมาพุนออกนะคะ
ครับ ถ้ามือใหม่อาจจะยังหลงดีใจอยู่เพราะว่ามันสวยเนาะข้างนอกเนาะ
เนี่ยเขาเรียกขี้กลาก เนี่ยค่ะมันจะกินผิวเสียหมด มันก็ทำให้ขยายผิวไม่ได้
อืม ครับ
ค่ะ อันนี้มานิเคียว
อันนี้มันเขียว
มีแรกก็ดกอีกค่ะ
ครับ
ดกอยู่ค่ะ ดก
มีดแรกการปลูกสี่ต้นต่อเสา
เนี่ย เนี่ยต้นหนึ่งนี่ต้นของเขา ความใหญ่ของเขาเนี่ย เหมือนกับแม่มดเลย
ครับ
ค่ะ สายพันธุ์เขาใกล้เคียงกับแม่มด ก็เรียกว่าคือตระกูลเดียวกันอะเนี่ย
เขาขยายต้นได้เร็วเนาะพี่เนาะมีความสามารถ
ใช่ขยายกิ่งก้านสาขาได้เร็ว แล้วก็ใหญ่
ครับ
ทรงพุ่มใหญ่ ค่ะ ทรงพุ่มเขาใหญ่ค่ะ
มีความสามารถมาก
ใช่ เนี่ยค่ะทั้งนั้นเลย เนี่ยมานิเคียว มานิเคียวที่มองลักษณะเขียวๆเนี่ยมานิเคียว
ๆครับ
ค่ะ
อืม
อันนี้ก็ยังโอปออยู่มาต้นหนึ่ง
ครับก็มีแบ็คโอปอให้เห็น
แอบมาต้นหนึ่ง <laughs> ยังมีแอบนี่มานิเคียว
อืม
ดู
โหถ้าแยกจริงๆอ่ะช่อเขาใหญ่มากนะพี่
ก็ยังใหญ่อยู่ก็สวยอยู่ดู
เนี่ย ใหญ่มากๆเลย
นะคะมานิเคียวใครบอกมานิเคียวไม่ออก
ครับ
นะคะใครบอกว่ามานิเคียวไม่ออกออกยากนะคะนี่นะคะ
ครับ
แต่มานิเคียวมีเม็ดนะมีเม็ดเนื้อแน่นนะคะลูกแน่นนะคะเป็นองุ่นสีลุ้งนะเวลาสุกสวย
ใครบอกว่าปลูกมานิเคียวแล้วปลูกยาก
เดี๋ยวเรามาค่อยมาอัปเดตตอนสุกอีกนะคะ
ครับ
ค่ะ
สงกรานต์ไหมครับพี่
อันนี้อันนี้ไม่ไม่ไม่หลังสงกรานต์แล้วค่ะเนี่ยฮะช่อ
หรือจะหลัง โอ้โห อันนี้ช่อใหญ่มากๆเขาจะขยายลูกอีกไหมครับพี่มานิเคียว
ใช่ขยายลูกอีกเดี๋ยวเรามาพุนค่ะเดี๋ยวมาพุน ทรงช่อเขาจะเป็นออกอันนี้เรายืดได้นะมันก็เลยจะยาวๆออกมาหน่อย
อืม ครับ
ค่ะ
โอ้ยืดได้พอดี
นิ้วมือแม่มดมานิเคียวปลูกได้
ครับ
ค่ะดู
เนาะทั้งแปลงเลย
โอ้โหข้างในนี่ อืม
ทั้งแปลงนี้ทั้งแปลงนะโอ้โหช่อ
ช่อมีแต่เขียวๆลูกใหญ่ๆใช่ค่ะ
โอ้สอนกันอีก อืมนี่นี่กิ่งเล็กๆเองนะ
อันนี้บางทีช่อเรายังคาอยู่
โอ้
ใช่
ยอันนี้ครับ
อันนี้เราคอยลงช่อให้ดีนะคะเห็นไหมคะมันแอบปุ๊บเนี่ยเราเอาละ
ครับ พลาดแล้ว
ผ่านแล้วแอบไม่ได้เลยต้องเอาออกลงมาห้อยสวยๆแล้วเพื่อฉีดยาได้ง่ายๆเลยนะคะเนี่ยมันถึงจะได้สะอาดได้เรียมนะคะ
นี่กิ่งเล็กๆเองนะพี่ ครับ อืม แล้วลูกใหญ่ๆนี้ ที่ที่ที่พวงนะครับ
คือฉีกให้ทั่วพวงเลยฉีกยาองุ่นถึงจะองุ่นบานดอกยังไงก็ต้องฉีกให้ทั่วทั้งดอกแล้วก็ขั้วก้านคือฉีกให้ทั่วขั้วเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะเพลี้ยไฟจะเข้าเนี่ยลืมอิมิดาก็ยังต้องใช้อยู่นะคะ
อืม
อันนี้ก็เมื่อวันก่อนคือดื้อแล้วเริ่มดื้อแล้วฉีกอิมิดาบ่อยเกินเริ่มดื้อก็บวกด้วยอีมา อีมานะคะบวกด้วยอีมาที่ว่ายาฆ่าหนอนเป็นผงค่ะ
โอ้ ครับ ครับผม
อันนี้ใช้อิมิดาบวกกับอีมานะคะฉีกไปด้วยกันเลยเนี่ย
ครับ
เริ่มดื้อค่ะเริ่มดื้อเริ่มเอาไม่อยู่
ครับ
นานๆฉีดยาทีเริ่มดื้อ
อืม
โอ้ข้างในข้างในก็ดกนะคะ
นี่มันพวงใหญ่ๆนี่มันกิ่งก้านเดียว
เขียว
นี่กิ่งเดียวออกสองแต่ช่อใหญ่
อืม
โอ้โห
ใหญ่นะคะแล้วก็แถบทางนี้ถ้าใครมานะคะคือตอนอันนี้อยู่สี่แพหลังสุดท้ายเลยนะคะสี่แพหลังสุดท้ายเดินเข้ามาดูได้นะคะบางคนเขาก็เดินแอบเข้ามาดูเนาะ
ดีไหม ครับ
ค่ะนี่ค่ะ
ก็ยังไม่มีตัดเลยไม่กล้าเข้ามาตรงนี้เข้ามาได้
แอบเข้ามาดูกันก่อนได้นะคะเป็นแบบไหนเนาะอ่าเรามาดูมาดู
เชื่อมกัน
<laughs> จ้ะ
สามารถดึงผ้าขึ้นมาได้
อ่าดึงตะข่ายขึ้นมามาดู
ขึ้นมา
มาดูห้อง
ตะข่ายก็เป็นตะข่ายแบบโล่งนะครับผม
แบบโล่ง
โล่งโปร่งสบายเย็น
อันนี้ยังไม่ได้พุนนะคะ กำลังเดินดูอ่าเมื่อกี้มานิเคียวตรงนี้เรามุดเข้ามาเลยก็จะมาเจอ
ครับ
เดี๋ยวก็ยังไม่ทิ้งพระเอกอยู่เว้ยอ่ะยังมีเอสอยู่ดิยังไงก็ยังมีเอสอยู่ดิเพราะเราบอกแล้วว่าจะปลูกอะไรก็ช่างแต่เราต้องมีเอสไปก่อน
ตรงนี้มีเพชร ครับ
แล้วก็มีสายพันธุ์คานิวา คานิวาวคานิวา
นี่แหละที่ผมชื่นชอบมาก
โอ้โหเลียมิวจ้ะ ตอนนี้เราฉีด
แถว
เอ่อคือคือตอนนี้องุ่นอ่ะติดลูกเป็นเม็ดเรียบร้อยแล้วเราฉีดยาฆ่าหญ้าได้แล้วนะคะสมมติเราทำแปลงไม่ทันจริงๆเนาะเราก็ฉีดยาฆ่าหญ้าได้หรือบางคนถ้าถ้าถากหญ้าได้หรือเพื่อทำปุ๋ยก็ถากได้เลยนะคะ
ผักแล้วก็
หมัก
โยนลงในแปลงเลยเหรอ
ใช่ค่ะหมักเป็นปุ๋ยไปเลยค่ะดูดูสายพันธุ์ โอ้โห คานิวามันออกง่ายมาก มันง่ายมากจริงๆ
ครับ
ถ้าสมมติว่าปลูกไว้ทานเองเนี่ยต้นอ้วนด้วย
อู้
ถ้าปลูกไว้ทานเองเนี่ย แค่ต้นแบบต้นเดียวเนี่ยโอ้โหเหลือเฟือเลยอ่ะ
เหลือเฟือแล้ว
ใช่
น่าปลูกมากๆคานิวา
ค่ะ
กิ่งเล็กๆออกสองออกสาม
อืมเอสก็ไม่ธรรมดาไม่ยอมน้อยหน้าเอสก็ไม่ธรรมดา ดู ดูเอส
เอสเลยนะครับพี่
อูเอสค่ะ ไม่โหสมบูรณ์พูนสุขมากเลยอ่ะ
ต้นเท่าแขน
ใช่ ต้นนี้เสานี้สองต้นค่ะ
ครับอืม
<laughs> เสานี้สองต้นอ่ะดูสองต้นบ้างอ่ะดูสองต้นมั่ง
ต้นมากครับ
โอ้โหมีดแรกมันใหญ่เงี้ย
ปกติมีดแรกที่เราเห็นเรา
อืม
คุยกันทุกคลิปก็คือสี่ต้นที่รูปแบบใหม่อันนี้สองต้น
โอ้นี่นี่นี่เป็นกำมือเลยนะมันใหญ่มากเลยนะ
สองต้นยังไม่ถึงปีนะครับ
อืมยังไม่ถึงปีเลยครับปลูกพฤษภาเหมือนกัน
เท่าแขน
จากที่เราองุ่นเมื่อกี้ที่เราถ่ายมาน่ะ คือเราปลูกพร้อมกันนะคะ ในเดือนพฤษภาแต่เราแต่งห่างกันให้มันห่างกัน
ครับผม
อันนั้นเข้าสีแล้ว อันนี้เพิ่งจะเริ่มเริ่มเพิ่งจะเพิ่งจะเริ่มลูกเป็นน้ำบางอันก็ยังเขียวๆอยู่ บางอันก็เพิ่งจะเป็นเม็ดอย่างนี้เอง
อืม
บางอันยังเป็นดอกเฉยเนี่ย
ครับ
เนี่ย ก็จะเลี้ยงไปด้วยกันเลย
แสดงว่าด้วยความที่เขาออกง่ายเขาก็เลยมีไหลออกมาเรื่อยๆให้เราเห็น
ใช่ เพราะว่าเราการตัดแต่งกิ่งอะค่ะ เราตัดปุ๊บมันก็ออกมาได้เองอีกอะค่ะ
โอ้
องุ่นไหลอะค่ะ มันออกเองได้
ไหล
เรียกองุ่นไหล ค่ะ
ไม่ธรรมดาแล้วจะมีลูกแก่
มีลูกแก่ไอ้ทำไมมีลูกแก่ล่ะ ตอนแต่งมันมีดอกก็เลยเว้นดูว่ามันจะมันจะสุกได้ไหมนะคะมันก็จะสุกได้ไหมมันก็จะสุกแบบนี้
ครับ อืม
แต่ลูกมันจะไม่ใหญ่มากนะ
ครับ
มันก็จะเป็นแกนๆกลมๆไปอย่างเงี้ยนะคะ ดูภาพรวมค่ะ
ยังได้ดกมากๆเลยครับภาพรวมแล้วก็ตัวนี้น่ะลองเป็นสองต้น
เมื่อก่อนนี้ที่ศักดิ์ศรีเดินมาเมื่อก่อนเรายังไม่ได้แต่ง
ครับ
แต่ว่าสายพันธุ์คานิวาก็จะไหลออกมาได้เองเนาะเมื่อก่อน
ครับ อืม
ค่ะ
ก่อนนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับคือเข้ามาตรงนี้
เออเข้ามาน่ะ มันมีสายพันธุ์คานิวาที่มันออกมาเองอ่ะมันออกมาเองดกๆอ่ะนั่นแหละ
ครับอืม
คือตรงนี้แหละ ที่ว่ามีเอสด้วยมีคานิวานด้วย
ครับ ที่เรามาถ่ายมันมันไหลออกมาโดยที่ยังไม่ยังไม่ได้แต่งอะไรเลย
ใช่ค่ะ
อืม
นี่นะคะคานิวานออกง่าย แล้วก็เอสก็ยังง่ายอยู่
ก็ยังง่ายถือว่าง่าย
ยังได้ยังได้ยังได้ลองเดินดูภาพรวม
ก็ถือว่าเป็นพระเอกที่สามารถออกออกมาลองออกอะไรได้หมด
<laughs> ใช่เราจะพาไปดูอนุต้า
ครับ
อนุต้าลองนู้น
ส่งมาดูต้านะครับ
อนุต้าหน่อยนะ
มาดูต้านี่ผมก็สนใจว่าเป็นองุ่นที่
อืม สวย ออกลูกสีแดงส้มนะคะ
ครับ
อย่าลืมนะคะคานิวานซื้อไปเลยค่ะ ปลูกต้นเดียวค่ะ เหลือเฟือเลยค่ะ โอ้โห ดูสิคะเนี่ย
เนาะ
อืม
เหลือเฟือจริงเพราะมันออกแบบ
โอ้โห ค่ะ ตัดปุ๊บเดียวเนี่ยออกมาสองช่อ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 เลยอ่ะ
ครับ นี่นี่สองช่อคู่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 
อืมจ้ะปุ๊บเดียวสองช่อสองช่อ
คานิวา
อืม
ไหนต้องได้จัดคานิวา
คานิวาไปปลูกกินเลยค่ะ ต้นหนึ่งเหลือเฟือเลย